ดร.ศิวรักษ์ ศิวโมกขธรรม ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงของประเทศ และการประยุกต์เชิงพาณิชย์ หรือ เอ็น เอส ดี สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช เป็นประธานกล่าวเปิดงานสัมมนา เข้าใจเข้าถึงสร้างความตระหนัก และเตรียมความพร้อมในการใช้กฎหมาย พี ดี พี เอ อย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในสาระสำคัญ และประโยชน์ของพระราชบัญญัติ หรือว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือกฎหมาย พี ดี พี เอ ชื่อเต็มนะครับในภาษาอังกฤษก็คือ Personal Data Protection Act นะครับ ที่มีผลบังคับใช้ไปแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พร้อมทั้งสร้างความตระหนัก และก็ต้องไม่ตระหนกด้วย โดยให้ทุกภาคส่วนสามารถนำองค์ความรู้ไปจัดทำหรือปรับปรุงนโยบาย และกระบวนการทำงานของหน่วยงาน หรือกิจการ และชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ รวมถึงนำเสนอกรณีศึกษาต่างๆ เกี่ยวกับกฎหมาย พี ดี พี เอ ให้กับพี่น้องประชาชนในการนำไปใช้อย่างถูกต้องต่อไปด้วยครับ ฟังเสียงในเรื่องนี้นะครับจากดร.ศิวรักษ์ ศิวโมกขธรรม ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงของประเทศ และการประยุกต์เชิงพาณิชย์ เอ็น เอส ดี สวทช กันครับ
ครับงานสัมมนาวันนี้นะครับก็เป็นงานสัมมนาที่จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับให้ให้ตระหนักแต่ไม่ตระหนกถึงกฎหมาย พี ดี พี เอ ครับที่เพิ่งจะมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้เองนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังมีความเข้าใจ อาจจะมีความสงสัยในข้อต่างๆนะครับ งานสัมมนาวันนี้ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับจากหลายๆภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับที่จะมาคอยให้ความรู้และก็ตอบคำถามนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญจากหลายภาคส่วน ทั้งทางจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ จากสำนักงานพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จากบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็จะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย พี ดี พี เอ นะ การใช้งานอย่างถูกต้องนะครับ อย่างไม่ตระหนก นี่คือจุดประสงค์ที่เราจัดขึ้นมาวันนี้ครับ
สำหรับกฎหมาย พี ดี พี เอ ก็คือกฎหมายที่ให้การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ บัญชีธนาคาร อีเมล ลายนิ้วมือ ข้อมูลสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ ถ้าเจ้าตัวไม่ยินยอม แล้วนำเอาข้อมูลมาเผยแพร่ เจ้าตัวก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้นะครับ แล้วก็ยังให้สิทธิพี่น้องประชาชนในการขอให้ลบ ทำลาย หรือระงับใช้ข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาการถูกล่วงละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีทำการแฮ็กข้อมูล หรือละเมิดความเป็นส่วนตัว เพื่อข่มขู่หวังผลประโยชน์ ทั้งจากตัวของเจ้าของข้อมูลเอง หรือจากบุคคลที่ดูแลข้อมูลด้วยนั่นเองครับ